สวัสดีนะคะทุกๆคน เรามาดูน้องแมวของเรานะคะ นอนตาค้าง นะ ตกใจหมดเลยนะ นอนตาค้างอย่างเงี้ย นะเรามาให้สามรัฐกันเลยนะคะ สามรัฐจดเอาเลยนะคะ เม็ดเดียว43ค่ะ437 5นะคะ43750นะคะ เด่น43นะคะ เม็ดเดียว47 45นะคะ40นะคะ นะก็10บน4370เลยเด่นๆของเขานะคะ นะ4370เม็ดเดียว43จัดไปเลยนะคะ กันก็48นะคะ นะ ขอบคุณทุกคนค่ะ มาดูน้องแมวน่ารักของเรา บ๊ายบาย